จะบอกว่าคลิปนี้การให้ตอนนี้นะคะ เป็นให้มาจากที่แม่ใหญ่ค่าย request คือแกอยู่บ้านที่นี่ใช่ปะแล้วแกก็แบบคุยแบบกับคนแบบคนสวนคนงานอะไรอย่างนี้ต่างๆ แล้วแกก็บอกว่าเห็นเราอ่ะช่วยคนเยอะหรอกว่าเฮ้ยมาช่วยคนแถวบ้านเราหน่อยแถวบ้านไหนแถวบ้านของเรามันไม่ได้หมู่บ้านแถวนี้คนงานอ่ะเขาลำบากมากเลยแล้วก็เยอะด้วยแล้วบางคนอ่ะไม่มีบ้านอยู่บางคนนอนในพุ่มไม้นอนในใต้พุ่มไม้แล้วได้มองจากหน้าต่างของตัวเองออกไปอ่ะแล้วเห็นจริงๆเนี่ยแม่ใหญ่ค่ายเป็นคน request เลยยังไงอ่ะเล่าให้เพื่อนฟังเลย
เวลาเขามาทำงานเขาก็พากันกินข้าวนอนพักอยู่ในพุ่มไม้น่ะ เราเห็นเราก็สงสารเนาะแบบว่าคนไทยคือกันเนาะ
คนไทยคนเขาเป็นคนไทย
แต่เขาเป็นคนเขมรแต่เราเป็นคนไทยแต่ว่าเราก็เป็นว่าเป็นมนุษย์เหมือนกันนะเออ
เป็นมนุษย์เหมือนกัน
สงสารเนี่ยมันมนุษย์เออ
เนี่ยไม่ใช่ค่าย request เลยนะเขาว่าต้องให้เนาะ
เออเออ
โอเคให้ก็ให้
เออ
เราเต็มที่อยู่แล้วมา
เซตยานะคะ ที่พี่บัดดี้จัดมาให้สำหรับคนที่ติด ถ้าอันนี้คือเซตที่ยังไม่ติด แล้วก็มีเซตที่ติด นี่ ติดแล้วทานแบบนี้นะคะ
บางคนคือแบบไม่ได้มีบ้านอยู่ไม่มีบ้านเช่าอ่ะนอนในพุ่มไม้เดี๋ยวพาไปดูกี่คนคะ
คนเดียวค่ะ
คนเดียวนะค่ะ
ที่อยู่ตัวเดียว
มีคนติดบ้างไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยนะใครค่ะพี่อยู่บ้านกับใครอยู่กี่คน
สองสามคนค่ะ
สามคนสามคนเราไป สองชุดเลยค่ะงั้นเราไปอีกใครอยู่บ้านกับครอบครัวคะที่แบบครอบครัวไม่ได้มาเอาอ่ะให้ไปคนละชุดเลย หมายถึงว่าอยู่กันสามคนแต่มาคนเดียวอย่างนี้มีที่ทำกินอยู่เนาะ เนี่ยมีแบบปลาทูเค็มมีชงชาอย่างดีเลยนะ อันนี้สเปรย์เราอยู่ข้างในเนาะมีสเปรย์ยังไหมสเปรย์ฆ่าเชื้อไม่มีเหรอ เราเอามาอยู่ไม่ใช่เหรอ อันนี้มันเป็นชานะอันนี้มันเป็นชานะ ชงดีมากเลยเสริมภูมิคุ้มกัน
เป็นชากระชายครับกินช่วงนี้กินทุกวันจะได้แบบว่ามีภูมิคุ้มกัน
ชากระชายขาว ถ้ามีใครติดแล้วบอกไม่อย่าค่ายนะมียานะ
เนี่ยเขาช่วยอะไรแม่บ้างอะปกติ
เขาเอาขยะไปทิ้งให้ที่รถที่เขาไม่เอาไปก็เขาว่าขยะเรามันเป็นใบไม้แล้วเขาก็เอาไปทิ้งให้แล้วเขาก็ให้ฟอยกวาดบ้าน
ฟอยคือไม้กวาด
เออไม้กวาดนะไม้กวาดเออเขาเอามา
อ๋อ
ไม่ใช่ฟอยตูดม้า
ให้
ตอนแรกฟอยนึกว่าจะ
<laughs>
เอามาแบบว่าพับแล้วก็
เออ เออ
ลนไฟ
อันเหลือต้นเขาอีกอย่างบ้างไม่ถึงเหลือต้นเขา
เออ โอ้เห็นเขาทำงานถามเขาว่าไม่กินข้าวเช้าเหรอไม่กินถ้ากินมันจะเหลืออะไร
แล้วก็ต้องรีบเข้านอนด้วยใช่ไหมเข้านอนแต่หัวค่ำไฟก็ไม่มี
ใช่ เออ เออ
เพราะว่าจะได้ไม่หิว
จะได้ไม่หิวแม่บอ
เออ
แต่ละตัวเลยทุกคนอ่ะมีใครจะฝากเอาไปให้ใครไหมอีกคนนึงบอก
อ่ะอีกคนนึงอ่ะ
อีกคนนึงเนี่ยอย่างเงี้ยอยู่บ้านสามคนก็เอาไปสามชุดเลย
ค่ะ อยู่บ้านสามคน
อันนี้คือคนละชุดเลยเหรอ ไหนยามอยู่กี่คนแม่บ้านอยู่ไหมแม่บ้านอ่ะป้าเล็กอ่ะอยู่กี่คนอยู่กี่คน3 คนนะ ฝากให้ด้วยเอ้ยแม่บ้านอยู่กี่คน นี่ฝากให้ทุกคนคนละชุดนะ อันนี้ ฝากแม่ใหญ่ค่ายด้วยนะคะ <laughs> ให้สินบนยามหนึ่งแล้วค่ะอ๋อแม่บ้านอยู่กี่คนแม่บ้านอยู่ไหม1 คนเหรอฝากให้แม่บ้านด้วยค่ะ ไป เจอใครอีกเดี๋ยวให้อีกเดี๋ยวจะพาไปดูตรงที่เขาอยู่กันตอนนี้ช่วงนี้หน้าฝนเขาน่าจะย้ายออกไปข้างนอกแต่ก่อนหน้านี้หน้าร้อนเขาอยู่มองมาจากบ้านเราก็เห็นนะ <laughs> ระเบียงห้องนอนฉันนี่ไง ตอนนี้นี่เขาไม่อยู่แล้ว
มันฝนตกไงปะ
เขารื้อใช่
มันฝนตก
ฝนตกนี่เห็นไหมเขาอยู่กันตรงเนี้ยแหละนอนรถยังมีเลยรถเข็นตัดต้นไม้ต่างๆก็ยังห่วงอยู่ว่าตอนแรกหน้าฝนเขาจะอยู่ยังไงเนาะลองคิดว่ายังมีคนอยู่ ฮัลโหล เนี่ยไม่ได้พูดนี่นะนี่รู มีคนอยู่ไหมป้าไม่น่ามีคนอยู่แต่มีรองเท้าเห็นไหมเขาอยู่อย่างนี้จริงๆเห็นป้าทุกคนมันยิ่งกว่าหนังชีวิตทำไงดีอ่ะเป็นที่อาศัยจริงๆนะ นั่นแหละนั้นคือเราเวลาทำบุญนะคะทำกับคนใกล้ตัวคนที่เราได้แบบรู้จักมักจีแล้วค่อยไปทำข้างนอกอันเนี้ยเหมือนอย่างที่แบบพวกเราทำนี่แหละทำกับพระในบ้านก่อนอะไรเงี้ยค่ะน้องๆทุกคนที่ดูอยู่เหมือนกันหรือใครที่อยากทำบุญอะไรเงี้ยดูก่อนว่าคนรอบข้างเราสบายหรือยังรอดพ้นหรือยังถ้ารอดพ้นแล้วเราค่อยไปช่วยวงกว้างอะไรอย่างงี้นะอ่ะปะ